สะเทือนใจไม่ลืม พายุมฤตยูถล่มตะลุมพุก โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ 1. พายุโซนร้อนที่ร้ายแรงสุดในรอบศตวรรษ ตรวจสอบประวัติการเกิดขึ้นของพายุแฮเรียตพบว่าพายุนี้เริ่มก่อตัวขึ้นจากหย่อมความกดอากาศต่ำ เป็นพายุดีเปรสชัน ถูกเรียกตามลำดับการตั้งชื่อนานาชาติของอุตุนิยมวิทยาประเทศญี่ปุ่น โดยก่อตัวขึ้นในทะเลจีนใต้ตอนล่างนอกชายฝั่งของประเทศเวียดนามตอนใต้ในวันที่ 22 ตุลาคม 2505 จากนั้นค่อยๆเคลื่อนตัวมาทางตะวันตกในอ่าวไทย ซึ่งได้ทวีความรุนแรงขึ้นจนกลายเป็นพายุโซนร้อนนอกชายฝั่งจังหวัดสงขลา แล้วค่อยเปลี่ยนทิศทางมายังจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศไทยในช่วงค่ำของวันที่ 25 ตุลาคม 2505 ที่แหลมตะลุมพุก ด้วยความเร็วสูงสุดที่สถานีตรวจอากาศวัดได้อยู่ที่ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีการประเมินด้วยว่าพายุโซนร้อนแฮเรียตได้ก่อให้เกิดปรากฏการณ์คลื่นพายุซัดฝั่งหรือที่เรียกว่า Storm Surge ขึ้นเป็นบริเวณกว้าง โดยเกิดคลื่นสูงใหญ่กว่า 4 เมตรซัดกระหน่ำอีกหลายหมู่บ้านริมฝั่งทะเล จากข้อสังเกตเรื่องพายุแฮเรียตขึ้นฝั่งที่แหลมตะลุมพุกว่าเหตุใดพื้นที่นี้จึงเป็นจุดเสี่ยงในการเกิดพายุดังกล่าว พบว่าลักษณะพื้นที่ของแหลมตะลุมพุก